IskanderM เป็นหนึ่งในระบบขีปนาวุธที่เจาะลึก และเป็นที่ประจักษ์ของรัสเซีย ซึ่งถูกพัฒนาขึ้น เพื่อเพิ่มความสามารถในการโจมตีเป้าหมายทางทหาร โดยเฉพาะด้วยความทันสมัย และความหลากหลายในการใช้งานขีปนาวุธรุ่นนี้ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากทหารและนักวิเคราะห์ทางทหารทั่วโลก หนึ่ง กำเนิดและพัฒนา IskanderM ถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัทเครื่องจักรอากาศทางทหาร อันมาซันเต และเป็นการอัปเกรดจากรุ่นอิสคานเดอร์ต้นฉบับ โดยมีจุดมุ่งหมาย ในการเพิ่มความละเอียด และความแม่นยำในการโจมตีเป้าหมายที่ถูกต้อง สอง คุณสมบัติทางทหาร ระยะทาง IskanderM สามารถยิงไกลได้มากถึง ห้าร้อย กิโลเมตร ทำให้มีความสามารถในการโจมตีที่ยาวนานและปลอดภัยจากระบบป้องกันทางอากาศของศัตรู ความแม่นยำ มีความแม่นยำสูงถึงเป้าหมาย ในระยะทางไกลทำให้เหมาะสมสำหรับการโจมตีเป้าหมายที่ต้องการความแม่นยำสูง ความหลากหลายในขีปนาวุธ สามารถใช้งานกับหลายประเภทของขีปนาวุธระเบิดที่ต่างกันรวมถึงขีปนาวุธที่มีหัวรบนิวเคลียร์ ความคล่องตัวสามารถย้อนกลับและเปลี่ยนทิศทางในขณะที่กำลังบินไปยังเป้าหมายทำให้มีความยากจับได้สูง สาม การใช้งานและประโยชน์ IskanderM ใช้งานในการโจมตีเป้าหมายที่ศักดิ์สิทธิ์และที่มีความสำคัญทางทหารไม่ว่าจะเป็นการโจมตีพื้นที่ที่มีการป้องกันสูงหรือเป้าหมายที่ต้องการความแม่นยำสูงในการโจมตี สี่ ผลกระทบทางทหารและทางนานาชาติ การพัฒนา IskanderM นับเป็นการเพิ่มพลังทางทหารที่สำคัญของรัสเซียในการมีความสามารถในการป้องกันและโจมตี ในทวีปยุโรปรวมถึงการกระตุ้นให้ประเทศ ในภูมิภาคอื่นๆ สนใจในการพัฒนาและปรับปรุงระบบป้องกันทางทหารของตนเอง สรุป IskanderM เป็นระบบขีปนาวุธที่มีความทันสมัย และหลากหลายในการใช้งานเพื่อเพิ่มความสามารถในการโจมตีและป้องกันทางทหารของรัสเซีย